อะไรดีอุ๋มอิ๋ม
น้ำไหมคะพี่
อุ๋มอิ๋มปกติซื้อน้ำอะไรกินอ่ะ
ส่วนใหญ่หนูก็จะเป็นน้ำเปล่าเป๊ปซี่สไปก็ได้นะคะ
สไปซีโร่อ่ะ
ได้ค่ะ พี่พี่เอาไหมคะ อ๋อพอแล้วนะคะพี่
โอเคไป
พอแล้วจริงๆเหรอพี่
ขับรถหนูมาเซเว่นซื้อน้ำ
เอออันนี้แหละ
แล้วก็กลับ
ครับ ขอบคุณครับ
ซื้อน้ำ
อืม
แล้วก็กลับสุกรอย นั่งรถไปซื้อสองอย่าง
แต่งมาเป็นแสนเลย
ชอบไหม
ชอบค่ะ รถ
อ๋อโอเคได้ดีดีดีนี่แหละพาอิ๋มไปเซเว่นแหละปกติเห็นชอบซ้อนมอไซค์ไปเซเว่นก็เลยไปเซเว่นแล้วกัน
อ๋อต่อไปหนูจะไปเซเว่นพี่พี่คะพาหนูไปเซเว่นหน่อย
ได้คันนี้เลยเดี๋ยวพี่เอาพาไป
เซเว่นหน้าซอยเดินไม่ได้นะ
อุ้ยร้อนเหนื่อยเนี่ยขี่มอไซค์ไปเร็วกว่าสะดวกกว่า
เออ